สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กิจกรรมที่น่าสนใจของ IMCT หรือว่าสมาคมสื่อมวลชนนานาชาติประเทศไทยค่ะ ที่เตรียมจัดเวทีเสวนาวิเคราะห์สถานการณ์ระดับโลก ไทยกับความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์โลก ท่ามกลางพลวัตความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ร้อนแรงโดยเฉพาะภายใต้ยุคของทรัมป์ ซึ่งเป็นนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่กำลังส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โลกรวมถึงไทยด้วย ในงานเสวนานี้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศ สามท่านด้วยกันค่ะ ก็คือนายกสมาคมสื่อมวลชนนานาชาติประเทศไทย คุณธนงขันทอง รวมถึงเป็นบรรณาธิการของ IMCTNEWS ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็คือคุณไวตาลีคีเซเลฟ ซึ่งเป็นประธานหอการค้าไทยรัสเซีย และพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาสมาคมสื่อมวลชนนานาชาติประเทศไทย จะพูดคุยกันในสามประเด็นหลักค่ะ ก็คือการสิ้นสุดยุคมหาอำนาจโลกขั้วเดียว ผลประโยชน์ที่ไทยจะได้รับจากการขยายตัวของกลุ่ม BRICS และแนวทางการวางตำแหน่งของไทยในยุคมหาอำนาจโลกหลายขั้ว พบกันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมนี้ค่ะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นที่ห้องประชุมชั้นสิบ อาคารศรีจุลทรัพย์ ถนนพระรามที่หนึ่งถ้าผู้ใดสนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ราคาบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีจำนวนจำกัดค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการสำรองที่นั่งหรือซื้อบัตรเข้าร่วมงาน สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ IMCTNEWS สองพันยี่สิบสี่ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก สาม แปด แปด ค่ะ ไปต่อกันที่ Politico ยุโรปค่ะ ที่รายงานว่าการเจรจาระดับสูงระหว่างสหรัฐและรัสเซียที่กรุงริยาดของซาอุดีอาระเบียที่เสร็จสิ้นลง ฝ่ายรัสเซียให้การประเมินว่า not that bad ก็คือไม่เลวค่ะ พร้อมกับประกาศความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลง จัดตั้งกลไกการปรึกษาหารือ เพื่อแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ทวิภาคีสำหรับคณะเจรจาระดับสูงนำโดยมาโกรูบิโอ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ และเซอร์เกย์ ราฟรอฟ รัฐมนตรีการต่างประเทศรัสเซียค่ะ ใช้เวลาหารือทวิภาคี สี่ ชั่วโมงครึ่งด้วยกันยูริอุซาคอฟ ซึ่งเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เปิดเผยกับสื่อหลังการประชุมค่ะว่า การเจรจาครั้งนี้เป็นไปด้วยดี ซึ่งอุซาคอฟพูดว่าได้พูดคุยกันอย่างจริงจังในทุกประเด็นที่ต้องการหยิบยกขึ้นมาพูดคุย สำหรับประเด็นสำคัญในวาระการประชุมก็คือเรื่องของอนาคตของยูเครนซึ่งรัสเซียได้ทำสงครามเต็มรูปแบบมาเป็นเวลาสามปีแต่การเจรจาครั้งนี้ไม่มีตัวแทนจากยูเครนเข้าร่วมค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนแสดงความเห็นว่าการเจรจาสันติภาพในยูเครนโดยไม่มีเคียฟจะไม่เกิดผลใดๆตามคำกล่าวของอุชคอฟทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ระหว่างกันพร้อมกับส่งเสริมความสัมพันธวิภาคีโดยมอสโกและวอชิงตันจะทำงานร่วมกันเพื่อจัดการประชุมระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศแม้ว่าการประชุมระหว่างประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเนื่องจากต้องทำงานอย่างเข้มข้นร่วมกันก่อนด้านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประเมินการประชุมครั้งนี้ว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะเดินไปข้างหน้าโดยรัฐมนตรีลาฟรอฟและรูบิโอได้บรรลุข้อตกลงในการจัดตั้งคณะเจรจาระดับสูงเพื่อหารือเกี่ยวกับการยุติการสงครามในยูเครนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในลักษณะที่ยั่งยืนและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายค่ะ กลับมาที่เอเชียกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในอาเซียนกันบ้างค่ะทำให้กระทรวงมหาดไทยของไต้หวันขึ้นบัญชีไทยเป็นหนึ่งในห้าประเทศอาเซียนซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเสี่ยงสูงเนื่องจากพัวพันกับแหล่งรวมขบวนการมิจฉาชีพซึ่งตามรายงานของไต้หวันนิวส์ผู้ที่เดินทางไปยังไทยเวียดนามเมียนมากัมพูชาและลาวจะเห็นคำเตือนบนตั๋วเครื่องบินและแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางด้วยสำหรับกระทรวงมหาดไทยไต้หวันระบุว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์หลายครั้งที่ชาวไต้หวันถูกล่อลวงให้ไปกัมพูชาหรือเมียนมาเพื่อทำงานให้กับมิจฉาชีพซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมียนมาได้ปล่อยตัวชาวต่างชาติสองร้อยหกสิบคนรวมถึงชาวไต้หวันเจ็ดคนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งถูกตำรวจไทยสอบปากคำก่อนจะเดินทางกลับไต้หวันสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติและสำนักงานตำรวจการบินจะเพิ่มความพยายามในสนามบินเพื่อหยุดยั้งนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันไม่ให้บินไปต่างประเทศเพื่อเข้าร่วมกลุ่มหลอกลวงขณะที่สายการบินต่างๆถูกขอให้ให้ความร่วมมือกับแคมเปญดังกล่าวโดยพิมพ์คำเตือนบนตั๋วอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกับที่นักท่องเที่ยวจะได้รับคำแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับคำแนะนำความปลอดภัยในการเดินทางซึ่งมาจากกระทรวงต่างประเทศไต้หวันค่ะ ต่อกันที่สถานการณ์ระหว่างสองเกาหลีที่เกาหลีใต้ได้พูดคุยกับทางสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งชุงดงยองสสพรรคประชาธิปไตยแห่งเกาหลีใต้เปิดเผยว่าการเตรียมการสำหรับการเจรจาระหว่างสหรัฐและเกาหลีเหนือกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ในวอชิงตันซึ่งสสชุงที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ในสมัยดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีโรมูฮยอน ระบุว่าหลังจากการประชุมหลายครั้งกับบุคคลสำคัญในพรรครีพับลิกัน เขารู้สึกว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐและเกาหลีเหนืออาจเกิดขึ้นได้ในปีนี้ ขณะเดียวกัน การที่ผู้แทนจากทั้งสองพรรคของสมาชิกรัฐสภาเกาหลีใต้ไปเยือนกรุงวอชิงตันดีซีนั้นมีความหมายในตัวเอง แสดงให้เห็นว่าระบบกำลังทำงานอย่างที่ควรจะเป็น และรัฐสภาของเกาหลีใต้ก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันชุงได้รับแจ้งว่าการเตรียมการสำหรับการเจรจากับเกาหลีเหนือดำเนินไปด้วยดี โดยแนวทางที่กล้าหาญของประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ในการทำข้อตกลงซึ่งชุงคิดว่าอาจเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นรูปธรรมในปีนี้ ล่าสุดพรรคเดโมแครตของเกาหลีใต้เปิดตัวคณะกรรมการพิเศษด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคงเพื่อกำหนดนโยบาย เนื่องจากเป็นไปได้ว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก่อนกำหนด ซึ่งในการประชุมคณะกรรมการของพรรคครั้งแรก สสจากเดโมแครตเกาหลีใต้ปาร์คซุนวอนกล่าวว่าสหรัฐบอกเขาว่าทรัมป์จะเปิดกว้างให้เกาหลีใต้ติดอาวุธนิวเคลียร์เนื่องจากเกาหลีเหนือกำลังพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ซึ่งทรัมป์เป็นคนทำข้อตกลงและเขารู้สึกแปลกใจที่เกาหลีใต้ไม่ต้องการอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองทั้งที่เกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่รายงานของ Investing ค่ะที่รายงานว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวานนี้เนื่องจากนักลงทุนกลับมาซื้อขายหลังช่วงหยุดยาวโดยให้ความสนใจกับการเจรจาระหว่างสหรัฐและรัสเซียที่มีเป้าหมายเพื่อยุติสงครามในยูเครนซึ่งเมื่อเวลา หกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีตามเวลามาตรฐานตะวันออกหรือว่า อี เอส ที สัญญาซื้อขายล่วงหน้าดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น ห้าสิบสี่ จุดหรือร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง สัญญาซื้อขายล่วงหน้าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น ยี่สิบเอ็ด จุดหรือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ปรับตัวขึ้น แปดสิบหก จุดหรือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ขณะที่ตลาดหุ้น Wall Street ปิดทำการในวันจันทร์เนื่องในวันประธานาธิบดีโดยตลาดหุ้นทั่วโลกส่งมอบสัญญาณเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นยุโรปที่เคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่ในเอเชียหุ้นฮ่องกงพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบสามปีขณะเดียวกันการเจรจาระหว่างสหรัฐและรัสเซียก็เป็นประเด็นสำคัญเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งซึ่งเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านอกจากนี้ความเคลื่อนไหวของหุ้นรายตัวเองก็มีผลค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้น Intel ที่พุ่งขึ้นช่วงก่อนเปิดตลาดสหรัฐหลังจาก Wall Street Journal รายงานว่ายักษ์ใหญ่เซมิคอนดักเตอร์อย่าง Broadcom และไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Co มีการพิจารณาข้อตกลงที่อาจแบ่งบริษัทผู้ผลิตชิปสหรัฐออกเป็นสองส่วน นอกจากนี้ปัจจัยของราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่เพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจากการปรับตัวขึ้นในช่วงก่อนหน้าก็ส่งผลให้ราคาซื้อขายหุ้นปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ